อันนี้ออกจากเลี้ยวออกจากถนนพอจะหลงเด้อเดี๋ยวต้องเลี้ยวกลับ โอ้มันเดี๋ยวอยากกินกุ้ง กุ้งตัวใหญ่ๆเลยจ้ะ พนมสนใจกินไหมล่ะ มาดูสิ คนเยอะมาก อยากกินกุ้ง กุ้งตัวใหญ่ๆเลยจ้ะ
ได้นะคะ เมนูสั่งได้นะคะ
โอ้สะออนกุ้งเมืองนึงนะเพื่อนๆจ้ะ สุดแล้ว พอบ่แพงเด็ก50 60ตะนม เอามาเบิ่ง แก้วสุดปากซอยจ้ะ อู้เบิ่งนึงพอเป็นกั้งกับมีแล้ว จ้ะ คลิปนี้ก็แค่นี้จ้า บ๊ายบาย สุดแล้ว คนเยอะมาก
มาได้นะคะ เมนูสั่งได้นะคะ
โอ้สะออนกุ้งเมืองนึงนะเพื่อนๆจ้ะ ขายดีมากบ้านเฮา จ้ะ น้ำทับทิมอันนี้ออกจากเลี้ยวออกจากถนนพอจะหลงเด้อเดี๋ยวต้องเลี้ยวกลับ โอ้มันเดี๋ยว คนเยอะจ้ะ
Bak deniz ürünü.
โอ้ พอบ่แพงเด็ก50 60ตะนม เอามาเบิ่ง สุดแล้วอันนี้ออกจากเลี้ยวออกจากถนนพอจะหลงเด้อเดี๋ยวต้องเลี้ยวกลับ โอ้มันเดี๋ยวโอ้ลูกเบลอเลย ทุเรียน คนเยอะจ้ะ
Bak deniz ürünü.
โอ้ คนเยอะจ้ะ
Bak deniz ürünü.
โอ้ พนมสนใจกินไหมล่ะ มาดูสิ ไหนเนี่ยหน่อย จ้ะ ต่างชาติก็เยอะหน่อยจ้ะ นี่คือเยาวราชก๋วยเตี๋ยวเป็ดพ่อกินแล้วสุดปากซอยจ้ะ อู้บางนึงพ่อเป็นกั้งกับมีแดง จ้ะ คลิปนี้ละแค่นี้จ้า บ๊ายบาย เดี๋ยวเอาบรรยากาศ ไม่เบิ่งจ้ะ นี่ EP 3ตั้งแต่เดี๋ยวเดินเข้ามาว่ามันมีอย่างไข่ คนเยอะมาก อันนี้ออกจากเลี้ยวออกจากถนนพอจะหลงเด้อเดี๋ยวต้องเลี้ยวกลับ โอ้มันเดี๋ยว คนเยอะจ้ะ
Bak deniz ürünü.
โอ้ เจ๊เข่งปลาหมึกย่าง
Abi çok güzel şeyler görüyorum ama ben deniz ürünlerinden korkuyorum.
ตามมาแก้วสุดปากซอยจ้ะ อู้บางนึงพ่อเป็นกั้งกับมีแดง จ้ะ คลิปนี้ละแค่นี้จ้า บ๊ายบาย สุดแล้ว อันนี้พ่อ
นี่2,300ค่ะ
2,300อันนี้1,400ตะนมสนใจ พนมสนใจกินไหมล่ะ มาดูสิ จะกินกุ้ง กุ้งตัวใหญ่ๆเลยจ้ะ เดี๋ยวเอาบรรยากาศ ไม่เบิ่งจ้ะ นี่ EP 3ตั้งแต่เดี๋ยวเดินเข้ามาว่ามันมีอย่างไข่ อันนี้พ่อ
นี่2,300ค่ะ
2,300อันนี้1,400ตะนมสนใจ พอบ่แพงเด็ก50 60ตะนม เอามาเบิ่ง จะกินกุ้ง กุ้งตัวใหญ่ๆเลยจ้ะ ขายดีมากบ้านเฮา จ้ะ ทับทิม พอบ่แพงเด้ 50 60ตะนม เอามาเบิ่ง สุดเล็ก เจ๊เข่งปลาหมึกย่าง
Abi çok güzel şeyler görüyorum ama ben deniz ürünlerinden korkuyorum.
ตามมา นั่นเด้พ่อไปปะ ซอยนี้เอามาซอยเล็กๆจ้ะ ขายดีมากบ้านเฮา จ้ะ ทับทิม นั่นเด้พ่อไปปะ ซอยนี้เอามาซอยเล็กๆจ้ะ
ได้นะคะ เมนูทานได้นะคะ
โอ้สะออนกุ้งเมืองนึงนะเพื่อนๆจ้ะ ไอเนี่ยเนาะ จ้ะ ต่างชาติก็เยอะหน่อยจ้ะ นี่คือเยาวราชก๋วยเตี๋ยวเป็ดพ่อกินบ้างขายดีมากบ้านเฮา จ้ะ ทับทิมขายดีมากบ้านเฮา จ้ะ ทับทิมขายดีมากบ้านเฮา จ้ะ ทับทิม อันนี้พ่อ
นี่2,300ค่ะ
2,300อันนี้1,400ตะนมสนใจไอเนี่ยเนาะ ต่างชาติก็เยอะหน่อยจ้ะ นี่คือเยาวราชก๋วยเตี๋ยวเป็ดพ่อกินบ่ นั่นเด้พ่อไปปะ ซอยนี้เอามาซอยเล็กๆจ้ะ จะกินกุ้ง กุ้งตัวใหญ่ๆเลยจ้ะ นั่นเด้พ่อไปปะ ซอยนี้เอามาซอยเล็กๆจ้ะ แก้วสุดปากซอยจ้ะ อู้บางนึงพ่อเป็นกั้งกับมีแล้ว จ้ะ คลิปนี้ก็แค่นี้จ้า บ๊ายบาย
ได้นะคะ เมนูทานได้นะคะ
โอ้สะออนกุ้งเมืองนึงนะเพื่อนๆจ้ะ โอ้ลูกเบลอเลย ทุเรียนแล้วสุดปากซอยจ้ะ อู้บางนึงพอเป็นกั้งกับมีแล้ว จ้ะ คลิปนี้ละแค่นี้จ้า บ๊ายบาย เดี๋ยวเอาบรรยากาศ ไม่เบิ่งจ้ะ นี่ EP 3ตั้งแต่เดี๋ยวเดินเข้ามาว่ามันมีหยังค่ะ
ได้นะคะ เมนูทานได้นะคะ
โอ้สะออนกุ้งเมืองนึงนะเพื่อนๆจ้ะ เจ๊เข่งปลาหมึกย่าง
Abi çok güzel şeyler görüyorum ama ben deniz ürünlerinden korkuyorum.
ตามมา อันนี้พ่อ
นี่2,300ค่ะ
2,300อันนี้1,400ตะนมสนใจ
ได้นะคะ เมนูทานได้นะคะ
โอ้สะออนกุ้งเมืองนึงนะเพื่อนๆจ้ะ สุดแล้ว